ไงทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่
I'm right next to you. Wake up, wake up, wake up, I don't wanna wake up. You look good without no makeup. Morning coffee with no cake up, all the energy I need. Radiate from you like beams. If I fall asleep, you'll be in my dreams. I don't wanna leave or let one moment pass. Commitment is all that I ask. And I'll give you all that I have. Put you on and show you off. By myself whenever we get lost. Girl, I know that we gon' last and they can laugh, but they don't have what we got. I was thinking maybe we should.
ใช่ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าที่ผ่านมาคนอื่นในฮอกวอตส์เขาใช้ชีวิตกันยังไง หรือเขาได้รับอะไร แต่สิ่งที่ฉันได้รับตลอดหนึ่งปีการศึกษาที่ฉันได้เรียนอยู่ที่ฮอกวอตส์ ฮอกวอตส์เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสุข ฉันมีเพื่อนๆที่ฉันรัก และเขาก็รักฉันเหมือนกัน ฉันมีศาสตราจารย์ที่น่านับถือที่พยายามทำให้ฉันเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกวัน ฉันมีรุ่นพี่ที่น่าเคารพที่ช่วยเหลือฉันมาโดยตลอด สุดท้ายนี้แล้วที่ฉันอยากจะบอกก็คือ ฉันไม่สนว่าคนอื่นจะบอกว่าฮอกวอตส์เป็นยังไง ฉันยังไม่อยากให้มันจบลงด้วยซ้ำ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเวลาอันสั้น แต่ฉันกลับรู้สึกขอบคุณเหลือเกิน จะมาจากฮอกวอตส์พรุ่งนี้แล้วเนี่ย
หา แบบว่าแค่พักการเรียนไว้ก็ได้ ได้ไหม
ฉันลองคิดดูทุกทางแล้วมัน ฉันคิดมาสักพักแล้วแหละ แต่ว่าฉันเก็บมาบอกพวกเธอวันสุดท้ายเนี่ยฉัน
ฮาวาบอกว่าจะอยู่เป็นเพื่อนฉันทุกวันหลังจากนี้ ถ้าฉันจดหมายหาเธอ เธอจะไม่รำคาญด้วย
ไม่รำคาญไม่มีทางนะ แต่แบบว่า
ขอบใจนะ ฉัน
ฉันขอพูดอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
ได้สิ
นายเป็นคนที่ทำให้ฉันยิ้มได้เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่นายร้อง หรือกิจกรรมที่นายทำ support นายทุกๆอย่าง ทุกๆครั้งตั้งแต่เรารู้จักกัน นายเป็นคนซื่อบื้อที่ฉันอยากจะแกล้งที่สุด ฉันไม่คาดหวังเลยว่า How to Train Your Dragon มันจะประสบความสำเร็จขนาดนี้ ฉันไม่คิดด้วยว่าฉันจะมาเข้ากับพวกเธอได้ แต่ว่า
ใช่ไหมล่ะ
ฉันรักพวกนายชะมัด เดินทางปลอดภัย คิดถึงกันบ้าง
อืม
ว่างก็ส่งนกฮูกมานะ รออ่าน Diary นะ
นี่ อาจจะเป็น Diary สุดท้ายที่ฉันได้เขียนแล้วแหละ ขอบคุณที่ผ่านมาด้วยนะ
ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนาย
ฉัน
ไว้เจอกันนะ บาย
ฉันจะไม่บอกลาหรอกนะ เพราะถ้าฉันบอกลาแล้ว ตอนที่เจอกันอีกมันเขินด้วยนะ มาไหมเนี่ยพวกเนี้ย
มามาปกติละสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว่าไง
อ้าวเป็นอะไรอ่ะ รุ่นพี่จ๋ารุ่นพี่จะเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ ผมขาด energy นะเนี่ย
ฉันแค่ไม่รู้สิ แค่รู้สึกว่าทำอะไรก็ผิด
ไม่หรอกนะรุ่นพี่ รุ่นพี่เป็นรุ่นพี่ที่ดีนะ อย่างน้อยก็ผมคนหนึงที่มองแบบนั้น เป็นแบบอย่างสำหรับผมนะ คนที่ดูแลทุกคนแล้วก็เป็นห่วงน้องๆด้วย พี่ไม่จำเป็นต้องทำถูกทุกอย่างหรอก แค่พี่รู้ไว้ว่าพี่เป็นคนใส่ใจก็พอแล้วเนี่ย เวลาห้าทุ่มเลย
ห้าทุ่มเนาะ
ใช่ครับ
โอเค
ประมาณนั้นโอเคครับ
ครับ
พี่ไปได้เลย เจอกันครับ
ห้าทุ่มเจอที่ไหน
เจอกันที่รถไฟเลย
โอเค
เอยผมขึ้นรถไฟพรุ่งนี้ห้าทุ่ม
ฉันไปแน่
ขอบคุณทุกคนนะที่มาส่งนะฉันดีใจมากๆเลยนะที่เป็นเพื่อนกับทุกคน
ข
อบคุณนะคอนลา
เดี๋ยวค่อยพูดนะ
แล้วเจอกัน
บัวลอยแสนหวานครั้งสุดท้ายได้ไหม
มาสิ
บัวลอย
นะคะประพาแบบ
บัวลอยแสนหวานหวานหวานคอนลาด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 
คอนลาด
ฉันบอกว่าเคนฉันมีบางอย่างให้นายด้วย
อะไร
นี่ฉันตั้งใจเขียนไว้ให้นายเลยนะ
โอ้เปตัน
นี่ไม่ร้องสิ
ขอบคุณนะเปตันมาแล้วพี่ชายผม
มาหล่อด้วย
หอบเลย
ฉันไม่อยากพูดคำลาเลย และฉันก็จะไม่พูดด้วย
ผมก็จะเหมือนกัน ผมดีใจนะครับที่มีพี่ที่ได้เจอกับพี่ฮอกไง
ใช่ ฉันก็ดีใจที่ได้เจอนาย ฉันขอให้นายดูแลสุขภาพ ดูแลตัวเองดีๆ ส่วนฟอลลอนกับลาร์ดไม่ต้องห่วง เข้าใจสิ่งที่ฉันพูดหรือเปล่า
เข้าใจครับ
นายก็เหมือนน้องชายฉันคนหนึ่งเลยเอาจริงๆเนี่ย ซึ่งฉันไม่เคยมีน้องชายมาก่อนเลย และนายก็ยังเป็นน้องชาย คนแรกของฉันเหมือนกัน
แล้วผมก็จะเป็นน้องพี่เสมอ ยังไงก็พี่ดูแลสุขภาพด้วยนะ อย่าทะเลาะกับรุ่นพี่คริสตาให้มากเลย
เออเจอกันน้องชาย
รักพี่นะ
รักเหมือนกัน
นี่
อือฮึ
นายจะเข้มแข็งขึ้นใช่หรือเปล่า
แน่นอน
นายจะไม่โดนใครแกล้งใช่ไหม
ฉันมีไว้ให้เธอใกล้คนเดียว ฉันจะไม่ยอมให้ใครใกล้
แล้ว นายจะดูแลสุขภาพตัวเองหรือเปล่า
แน่นอน ฉันจะแข็งแรง ฉันจะแข็งแรงยิ่งกว่าเดิมแซง ไม่ร้องสิสัญญาแล้วไง
ตรงนี้กันอีกทีไหม ทีมเจ็ดน่ะ
อะไรอ่ะ ทีมเจ็ดได้สิมันต้องทีมเจ็ดกันสิ
แล้วล่ะ
ไม่เป็นนึงดิเฮ้ยรีบเหรอ อะโถเอ้ย
ทีมเจ
เจ็ดนะ
มีแต่เรื่องราวดี
ไว้เจอได้สิ่งดีๆนะอืม
ลาก่อนนะพ่อมังกร แล้วเจอกัน
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายนะคอนราดเจอกัน
ไม่ไม่นะ
คอนราด
เราจะคิดถึงนายทุกคนเลย
รีบมานะ
แล้วพ่อมังกรกลับมาเสมอนะ
สำหรับทุกอย่างนะ
รีบมานะเพื่อน
เอมส์ สิบสองปีมานี้เราไม่เคยห่างกันเลย มันยากที่จะบอกลา ฉันหวังว่านายจะเติบโตเป็นมังกรที่แข็งแกร่ง จนใครๆก็ไม่สามารถดูถูกนายได้อีก แล้ว กลับมานะ ฉันจะรอ รอแน่ เขี้ยวกุดของฉัน
คลาส ฉันขอบคุณนายนะ นายทำให้ฉัน อยู่ต่อในโรงเรียนนี้ได้นะ หลังจากวันนั้นที่ฉัน เกือบจะจากที่โรงเรียนนี้ไปแล้ว กลับเป็นนายและฟารอนนะ ที่ช่วย จับมือฉันขึ้นมา แล้วก็วันนี้ วันที่นายจะจากฉันไปนะ ฉัน ไม่อยากเสียนายไปเลยเพื่อน แต่ก็ขอบคุณนะหนึ่งปีการศึกษานี้ ฉันขอให้นาย เจอกับสิ่งดีๆ แล้วก็ ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่นายคาดหวังไว้ ขอบคุณ นะเพื่อน และรีบกลับมาล่ะ ฉันจะรอ
แน่นอนซิเพราะเราคือทีมเจ็ด
และเราจะเป็นทีมเจ็ดตลอดไป